มาอยู่นอกขอบจักรวาลจักก็แก่พระงค์จงอดโทษและจงโปรดปรานว่ามนุษย์ในตรงสารจะทำการสิ่งใดๆต่อตราผ่านปลุกศาลาตั้งปินจาตราหัวเทยปลุกกุฏิดับวิงานใหญ่เอาบ่าวสาวลงลงคานพระพุทธบนเทบนเรือนบูชาประกรอกและทำควันทุกสิ่งอันในแทงเครื่องเกี่ยนสนิธรรมาสุปฏิตในแป้นวิจาทิตินตกานานเนกระบูชาเลจางายพระพุทธเจ้าใครต้องในแป้นอินถ้าใครไม่บูชาจะทำโทษให้ก้อยกวินให้ยุงให้ปักเป็นทักวาราตันดีทักต้นอากุ้งประชาชนคิดถึงคุณแต่งบูชาจะให้ได้เป็นดีเป็นเศรษฐีนั้นโดยไม่ถึงอาจจะตารายก็จะให้ผมวิวยากจนราผลลาสาวเสียมงงหากินให้ได้ดีกองสังกาวาตานก็เท้านั้นนาเรานี่ใจไม่กัดจนเธอตัดเท้านั้นแล้ว กลาดแล้วมาบัดแกมูเดือดแม่ตัวงาเครื่องบูชามีนักกาทุนตนอายุนปราก็ได้เพียงนั้นดังดักจารัมปันจากล่าวกรอนตอน ตั้งนั้นกล่าวก็องอาจจะเป็นและจากข้าประกอบนาประกอบนางเอ็นใหญ่ก็แม่ตังอร่อยเอ็นหน่อยน้อยก็แม่ตังอาพันเดือนกลาดออกจากกันเรือไปข้าวอกตัวตนหมดก็คว้าแปลปั้นก้าวหนวดพลานรัฐปาต้นเจ็บปวดเพียงชิ้นจนเมื่อลูกต้นจากกันพาปิดกินเครื่องเป็ดโรนกินยากรอนและยาทาก่อนเจ้าก้าวอกนาลังพระมันดานังปีกลอยเมื่อลูกจากกันแล้วภูมิจูแกแม่ตาน้อมเจยหมดแบ่งแม่แม่มาเตือนมาต้องผ่านอาบน้ำลูกเทียนกลางพระมารดาตาปอนอาหารให้กินนมตัวสวัสดิ์วานผู้เปลป้าจาให้นอนเสียงลูกคือเติมรำกินข้าวน้ำอาแม่ตัวก้อนกระดานาตนปรามาดอนหล่นดนเจยเจ้าว่าลูกจะเติบกล่าวมาตุกแม่ข้าจะงะในกว่าดินสิ้นสมบัติเลย อามาตุจังได้หรือนาคุณแม่ลูกไว้แล้วว่าลูกก็ไปไว้วันทาไว้คุณพระบิดาเลี้ยงลูกมาได้รอดตนสิ่งใดบอดยากระตนวิบากเมื่อต้องนายได้เป็นหนึ่งเป็นปีที่ข้าถึงก็เป็นดินเตกต้องนายพระภูมิกุ้งปาเดือเตบัดเดี๋ยวจะตะไว้ลาวถ้าเต่าเตยมันจะตั้งโลกาเธออย่างได้ต้องอย่างครึ่งออกไปถึงก็จักรวาลกรุงพาลีและปุญญาปราณสักอานก็องค์พระติยานในโปรดปรานแต่เพียงนั้นก็จริงพระทรงทันโปรดกล่าวกาตั้งกาวาแต่นี่ตันตั้งร้องอย่างเกกันพระภูมิกรุงพาลีซีตกใจกันจึงทูลว่าตัวข้านังได้คนนาแก่มนุษย์ผู้พุ่งสัตว์โชนาตุกตมนาโลกาทูลว่าปันติปักขวากาเทวิจามาจงทรงพระกรุณาแก่ตกลยังต้องตีตัวกาต้องงานพระที่พังช่วยป้องกันพูดอ่อนที่ไกลลาดวิอำนาจแค่นั้นมีพระประหันพระทรงทันที่ปาบังกรปัตตวีที่ราเพชรองค์สมเด็จกุตุนทรอากาศคุณนิวรพระที่พังหนังเสื้อใจเจ้ากูทิพจิตราเรื่องฤทธากระไรเดจากากราบไว้ยกไว้เนื้อเกตีคุณครูคุณบิดาคุณปานาคุณกลณีกันไปกันยายี ก็ใหญ่มาต้องปานคุณครูนั้นกำแกงมาซ่อนคาให้ทำการเอาคุณครูเป็นเพดานมาแห้งอ้อมล้อมตัวอยู่กันละไปกันศัตรูนี่ปีตาควันโยดภูมิใจมาใจกันจันไรได้เต้นกูด นี่ไกลไปปัดยอดตักพิงหัวทานคุณอยู่ตีพุทธบาดาลตอตราผ่านพุทธดุนพุทธทองรอดตุนหักประดุมตามนำปีเดินพุทธกูและพุทธะล่อพระละและพระยืนเรียงรายง่ายพี่เดินเบิกโอทางห้างบราคาพระพุทธลักษณ์นังในกุตังอรุณปินจาโตลุงและโกดป้าโตดอดเอ็นเอ็นไม่ตรงเดชะพระอาจารย์ทานช่วยบำรุงเหลียวแรงแก้งมันคงมาคุ้มเกล้า ความรักษาระบระบโรคระบโรอย่ามีมาคุณครูปกป้องกาคือกำแพงแกงกระกึ่งความเจ็บอย่ามาตายที่ตั้งความกายอย่ามาถึงที่พึงเป็นกรอบเป็ดเจ็ด